สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อุทยานแห่งชาติ
ไทรทองจังหวัด
ตีทอง
ชัยภูมินะครับ ตอนนี้เราขับเข้ามาข้างในแล้ว อยู่ที่ก่อนถึง จุดจุดที่เราจะเริ่มเดินนะ ตรงลานกลางเต็นท์ตอนนี้เราอยู่ที่ผาชมดาวนะ แวะชมทะเลหมอก หมอกกำลังสวยๆเลย ผาชมดาว ดูสิ หมอกเต็มเลย พี่ตินไปโน่นแล้ว เย็นไหมลูก หนาวไหมครับ เย็น
องศา
โอ้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ดูสิ ดูข้างล่างดิ มีหมู่บ้านด้วยอ่ะ ตอนนี้เรามา เรามา ดูดอกกระเจียวนะ ทุ่งดอกกระเจียวที่นี่ กำลังบาน สวยเลย เราก็เลยต้องมากันวันนี้แหละ มากันสองคนด้วย มากับมีกับป๊าป๊า กับน้องติน พี่ติน เพราะว่าแม่กับน้องวิน ไม่ได้มาด้วยใช่ไหมครับ
ใจ
<laughs> โอเคป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป ข้างในกันเถอะ ไปดูดอกกระเจียวกัน Let's go
Let's go ปิ้ว
อุณหภูมิเช้านี้ ยี่สิบ องศา เย็นสบายเลยใช่ไหมพี่ติน ตอนนี้เราเก็บของแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะ จอดรถเรียบร้อย แล้วเราไปเดินดูดอกกระเจียวกัน ไป มีลูกชิ้นขายด้วย ลูกชิ้นทอด หมอกเต็มเลยวันนี้ มาถูกวันมากเลยใช่ไหมพี่ติน
เราเตรียมตัวการจะไปรบเลย
ไหนดูพี่ตินดิ
ค้อนคู่ใจ
<laughs>
ปัง
อันนี้จะเป็นแผนที่นะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ลานกลางเต็นท์ผาพ่อเมืองนะ เดี๋ยวเราจะเดินเส้นทางตามตามที่
ไปเรื่อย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 
อุทยานทำไว้เลยนะครับก็คือตั้งแต่ผาพ่อเมืองผาหำหด ไปเรื่อยๆนะครับ จน ทุ่งบัวสวรรค์ ที่สองที่หนึ่งแล้วก็วนมาอย่างนี้นะครับ วนมาเรื่อยๆ จนกลับมาที่เดิม รวมทั้งหมด
ห้าจุด
ห้า
จุดแปดศูนย์กิโล
ห้ากิโลเลย
ห้า
ไหวไหม
ห้าศูนย์จุดแปดศูนย์กิโล
ไหวไหมครับ ทางนี้ เป็น เมื่อกี้พี่มันบอกว่า เดินทางตรงนะครับ แล้วก็เดินกลับ เฮ้ ไป
หนึ่งถึงแปดแล้วก็เดินกลับเหรอ
ครับ
หนึ่ง
เริ่มต้นแล้วก็เดินลงบันไดกันเลยใช่ไหมพี่ โอ้ย
โอ้โห
ระวังลื่นครับ
ติดไม่อยู่
เบรกไม่อยู่ อากาศเย็น ไม่ได้เอาเสื้อกันหนกันหนาวมาให้พี่ตินด้วย ลืม ด่านแรกก็ต้องปีนกันแล้วครับ ไป จุดหมายต่อไปผาหามหด รู้ไหมทำไมทำไมถึงเป็นผาหามหด เดี๋ยวไปคอยดูกันนะ
โอ้ย
ฮึบฮึบฮึบ ลมแรงมาก ได้ยินเสียงลมไหมเพื่อนๆลมแรงมากเลยนะ
คืออยู่ตรงนั้นเราจะ
พี่ตีนเห็นหมอกตรงนู้นไหม
โอ้โห
มันกำลังไหลอ่ะ
โอ้โห
ไหลขึ้นภูเขานั่นน่ะ
ลมพัดเลย โอ้โห
กำลังสวยเลยอ่ะ สวยไหมครับ
สวย โอ้
พี่กำลังยืนชมวิวอยู่ สวยมากเลยอะหมอก กำลังไหล ตรงหน้าผา อ่ะพี่ตีนมา
โอ้ตรงนั้นลมตรงนั้นลมคือ
ถึงผาหามหดแล้ว เดี๋ยวไหม <laughs> มองกล้องหน่อย
ไม่อย่างนะ
ได้แล้วครับ พี่ตีนนั่งอยู่ผาหามหดแล้วหดไหมลูก <laughs> เดี๋ยวไหม กลับเองได้ไหม รถถอยหลัง ถอยหลังเลย เก่งมาก ไป
อยากให้ป้าลองไปดูอ่ะ ถ้าป้าไปดูป้าป้าจะรู้ความ
ป้าเคยนั่งแล้ว ป้าเคยนั่งแล้วตอนป้าผมผอม ตอนนี้น้ำหนักป้าเกินแล้ว ป้าไม่กล้าไปนั่ง โอเคเราไปดูจุดต่อไปกันนะ
จะไปดูอะไร
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวแต่เราเดินไป อันนี้ดีกว่า ตอนนี้เหมือนเรามาเดินเทรล <laughs> ตามป่าเขา อ่ะพี่ติ๊ดมา
อ่า
ขาซ้าย เออ นี่ก็เป็นหน้าผา หน้าผา ไป
ก็ดูรู้สึกรู้สึกที่มา
ฮะ
ไม่รู้สึกที่ที่มา
ที่ถูกที่มาเพราะอะไรลูก วิวสวย
ใช่
วิวสวยอากาศดี
แล้วก็เจอหมอกด้วย
ใช่ไหม ประสบการณ์ของพี่ติน ประสบการณ์ใหม่ๆพามาเดินป่าเดินเขานะ หมอกไหลก็ยังอยู่เลย ตรงนู้นอะ จากที่หนาวๆตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนแล้วแล้วก็เริ่มหมอก
<laughs> แต่อากาศยังเย็นเหมือนเดิมนะแต่เรารู้สึกร้อนแล้วไปเลย เราเพิ่งเดินมาได้ห้าร้อยเมตรเองติ
สู้ๆนะคะ
ไป
เอาเอายาวๆ
ก้าวยาวๆ ฮึบฮึบฮึบอย่าลื่นล้มตรงนี้นะ <laughs> ได้คอนเทนต์เลยนะ เดินดีๆ <laughs> หมอกมาอีกแล้ว ชอบหมอกใช่ไหมพี่ติน ชอบหมอก ดูสดชื่นดี อ่าอีกสองร้อยเมตรเราจะถึงแล้ว ทุ่งบัวสวรรค์สอง เดี๋ยวเราเดินไปถึงบัวสวรรค์หนึ่งเลย
ไปเจอ
ทุ่งบัวสวรรค์สองครับลูก
อ่ะ
ไปไปกันต่อ โกโก้ นี่ดอกกระเจียวขาว พี่ตินเห็นไหมลูกดอกกระเจียวสีขาว
กระเจียวสีกัน
อยู่ใกล้ๆริมทางเดิน ไป เขาบอกว่าโปรดอย่าออกเดินออกนอกเส้นทางนะปรับ ห้าพัน บาทนะ นะเด็กๆ ไป ใกล้ถึงแล้ว นี่ไง เริ่มเห็นแล้ว
ตรงนั้นเหรอครับ
ใช่นี่ไง
แล้วก็มีวิ่ง
ดอกสีชมพู
โอ้
กับสายหมอก ถึงแล้วทุ่งบัวสวรรค์ที่สองนะ ก็เป็นทุ่งแรกที่เราเดินมาถึงนะ
ป๊าป๊าอันนี้ดอกอะไร
ดอกกระเจียว
ดอกอ๋อ
หรือดอกบัวสวรรค์วันนี้สวย นี่สวยนี่สวย
อ๋อดอกบัวสวรรค์มันจะสีอ่อนใช่ไหม
ใช่เหมือนกันลูกสีมีสีขาวกับสีชมพูที่เนี่ย
อืม
สวยไหมนู่นน่ะตรงนู้นเยอะเลย
มีเสียอะไรที่มีเสียอะไร
อันนั้นมันตายแล้ว
อ่ะ
เหี่ยวแล้ว
<laughs> น้องตาย
นู่นตรงนู้นก็มีหมอกตรงนี้ไม่มีหมอก เดี๋ยวหมอกมาเรื่อยๆนะดูสิ สวยมากเลยอะ
ที่นี่เยอะมาก นี่ดอก
เหมือนกันดอกดอกเดียวกันหมดทั้งทั้งทั้งทุ่งเลย <laughs> ทุ่งดอกกระเจียว ดอกบัวสวรรค์ เยอะไหม เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะเนี่ยดูสิ สวยไหม ดอกสีชมพูอยู่กลางป่า
ไป
ถึงทุ่งแรกแล้วสวยไหมลูก ดอกเยอะไหม Enjoy enjoy หน่อย enjoy หน่อย enjoy หน่อย <laughs> ทุ่งแรกสวยไหม หรือว่าเหนื่อยแล้ว
ไหว อืมการเดินแล้ว
เนี่ย เราแรกอีกหลายอันเลยนะ ผาอะไรนะผาพระอาทิตย์อัสดงเหรอ โอ้โห วิวเป็นไงบ้างครับ
ไม่เห็นอะไรเลย
เธอไม่เห็นอะไรเลยไปเถอะ <laughs> ไป วิวสวยมากเลย เพราะว่า มีแต่สีขาวไม่เห็นอะไรเลย
วิวหมอก วิวหมอก
เราอยู่ที่ทุ่งทุ่งสองนะเดี๋ยวเราไป ทุ่งต่อไปดีกว่า เราเดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะหนึ่งกิโล กว่าๆ ไปกันต่อเดี๋ยวเราไปหาที่พัก นั่งพักกันตรงนู้น
ว่าเราไม่เห็น
เราว่าเรากำลังหิวกันแล้วใช่ไหมติน มันยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่มาถึง จะบอกว่าเราออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง เกือบเกือบตีห้านะ ขับรถมาถึงนี่เจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าๆตอนนี้แปดโมงแล้วเริ่มหิว ใช่ไหมครับ หมอกกำลังหนาๆเลย <laughs> ได้
อืม
ตอนนี้ช่อง ช่องหิน สวยเลย มาถ่ายรูปมาหน่อยเร็ว ไป
ไม่อยากมาแล้วแมงมุม
อ่าตอนนี้เราเดินมา หนึ่งกิโลกว่าๆแล้ว จะถึงทุ่ง ทุ่งทุ่งที่หนึ่งใช่ไหม จำไม่ได้ละทุ่งที่สาม เฮ้ย พี่ตินเดินเก่งมากเลย ถึงแล้วบานเต็มๆเลยว้าวพี่ตินสวยไหมลูกตรงเนี้ย เยอะมากเลย
เยอะกว่าอันเมื่อกี้อีก
ใช่ดูสิ มุมนี้สวยมาก ไปพี่ตีนไปกันต่อ กี่แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ทุ่งนี้สวยจริงๆ ดอกคู่เลย อ่า สวย
ทางนู้นดีกว่า
นี่ทุ่งบัวสวรรค์ มานี้ก่อนนะ
ไปตรงนี้
อันนี้เลย อ๋อตรงนี้เป็นจุดแวะเข้ามาถ่ายรูป
ว้าวจะไปจะไปตรงนี้แล้ว โอ้โหเดินรอบเลยครับนะ
อ่า
กว้างดีใช่ไหม กว้างดีค่ะ แต่ว่าแนวตั้งก็มีค่ะ ตัวเนาะกล่องหนูมาถ่ายรูปเลยใช่ไหม บอก อย่ายิ้มเลยอย่ายิ้ม อ่ะอ่ะหายใจหนึ่ง
โอเคไปสวยแล้วจุดถ่ายรูป จบแล้วหนึ่งทุ่ง ยังมีอีกจุดอีกหลายจุดในทุ่งเนี้ย เมื่อกี้เราผ่านไปแล้วจุดหนึ่งจุดถ่ายรูปสวยๆไป จุดถัดไปจุดถัดไป
ร้านเหนื่อยแล้วนะ
ฮะ
เหนื่อยแล้วนะ
เหนือเหรอ
แล้วก็หิวแล้วด้วย
ดูสิว่ามุมกว้างเต็มเต็มเต็ม
ก็หิวข้าวแล้วด้วย
โอเคเราเดินมาจนถึงจุดสุดท้ายแล้วทุ่งนี้สวยสุดๆเลย เยอะด้วยแล้วก็หมอกสวยหมอกกำลังดีเลย นี่ พี่ตินมาดูดอกนี้สวยมากเลย เนี่ยดอกนี้กำลังสวยเลย นั่งลงสิ สวยไหม
ใช่
สวยหมอกหมอกสวยด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่แหละดอกกระเจียวเนี่ย นี่คือดอกกระเจียวทุ่งดอกกระเจียวเต็มทุ่งเลย ดอกกระเจียวเต็มทุ่งเลย
มีผึ้งเสือด้วย
มีผึ้งด้วยก็ ผึ้งมาช่วยผสมเกสรนะครับ
ผึ้งเสือผึ้งอะไรเสือ
อืม เดินมาจนถึงจุดสุดท้ายแล้วเราต้องเดินกลับแล้วทุ่งนี้สวยไหมลูก สวยไหมครับพี่ติน
ป๊าป๊านี้ดาวที่เท่าไหร่
ดาวที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว แล้วเราต้องเดินกลับไงจุดสุดท้ายอะ สวยไหมดูสิตอนนี้หมอกหมอกออกไปแล้วทำให้สีดอกกระเจียว ชมพูสวยขึ้นนะใช่ไหม คิดถูกไหมที่มากับป๊า ตื่นตีสี่ครึ่งมา เดี๋ยวป๊าให้ดูวิวอีกรอบ นะทุ่งดอกกระเจียว คนก็เยอะพอสมควรนะแต่ได้ธรรมชาติมากเลยทีนี้
แม่ยายเดินไปนู่น
ไปเดินเข้าไปจุดตรงนู้นไป ตรงนี้ทางเดินเข้าไปจุดถ่ายรูปนะตรงนี้สวย พี่ติ้นหามาหน่อยครับ สวย นี่สวย
แจ้งบัวด้วย
เหนื่อยแล้ว <laughs> พี่ตินเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มงงงแงไม่อยากเดินแล้ว งั้นเดิน อ่ะเราหมุนโชว์หนึ่งรอบ สวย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 
แล้วก็
ฝั่งโน้นจะเป็นจุดจอดรถนะเป็นด่านทรัพย์มงคลก็จะใกล้ที่ที่ทุ่งดอกกระเจียวใกล้ที่สุดแล้ว สำหรับ สูงอายุผู้สูงอายุมาจอดตรงนี้จะดีกว่านะครับ เดินแค่สามร้อยเมตรก็ถึงทุ่งใหญ่ตรงนี้เลย ส่วนฝั่งนู้นก็เดินภูเขาหน่อย ครับแต่ก็จะได้เดินชมผาหามหดโดนผาตรงนู้นนะครับหน้าผาตรงนู้นสวยๆได้วิวสวยๆเหมือนกัน โอเคไปเราเดินกลับกันเถอะครับ สู้ไหมครับ สู้ go go
เส้นทางเอียง
<laughs> มันเอียงไงลูกเดินภูเขา
โทรศัพท์อ่ะเนาะ
ไปได้เวลาเดินกลับ หาหมด หนึ่งจุดหก กิโล ไหวไหมครับ ไม่ไหวแล้ว หิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว ไปกินข้าวกันเถอะ กลับไปแล้ว หิวข้าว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 
อีกหนึ่งกิโลละ
สู้ๆเราจะได้กินข้าวแล้ว หิวข้าวไหม
หิว
หิวไหม บรรยายหน่อยสิวันนี้เป็นไงบ้าง
หิวข้าว ดีมากแต่ เหนื่อยไปหน่อย
เหนื่อยไปหน่อย <laughs> จริงๆมันมีที่หนึ่งนะ ไม่เหนื่อยเลย เหมือนที่จอดรถตรงเมื่อกี้ถึงทุ่งเลย แต่เราก็จะไม่ได้วิวผาหามหดไง ทางก็จะเป็นทางเรียบบ้างหินบ้างหินซะเยอะ สุด
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ก็ลอดลงมา
พระอาทิตย์ก็มาแล้วโดนหมอกปกคลุมไปตอนเนี้ย เนี่ยเก้าโมงกว่าจะขึ้น
โอ้เราเดินมาเกือบชั่วโมงกว่าใช่ไหมเนี่ย
ฟ้า
ครับ
จำตอนทางเข้าเข้ามาได้ไหมเป็นจะต้นไม้ล้มอยู่แล้วมันมีรอยไหม้ด้วย
หรอ ต้นไม้สงสัยโดนฟ้าผ่าแน่ๆเลย ก็เลยก็เลยมีรอยไหม้แล้วก็รอยล้ม นี่ ตอนนี้ต้นไม้ขวาง ใครไปใครมาก็ถ่ายรูป
ตรงนี้นั่งพักได้
<laughs> นั่งพักได้แต่มีคนเดินผ่านไปปะ
อ่ะ
ไป ติน ตินดูตรงนู้นสิที่เราต้องต้องเดินเราเดินขึ้นเนิน นู่น ไหวไหม ไหวไหมครับ ตินบอกตินเดินจนขาจะขาดแล้ว เย้เราเดินมาถึงจุดที่มีหน้าผาชมวิวแล้ว ใกล้ๆกับผาหามโหดนะ แต่ถ้าเราเดินตรงไปทางนี้เราก็จะทางดีนะตินเนี่ย แต่ถ้าเราไปเดินเลียบหน้าผาเราก็ต้องเดินปีนป่ายอีกเหมือนเดิม <laughs> ได้ยินเสียงลมไหม เสียงลมดังมาก
นี่คือลม
ลมดี
อันนี้คือลมหรืออะไรเนี่ย
ลมครับลมมันมาปะทะหน้าผาตรงนี้ไง เนี่ยเราอยู่ตรงหน้าผาลมมันมาปะทะเรา ถ้ามีก้อนเมฆก้อนเมฆก็บินมาชนเราอ่ะลอยมาชนเราพอดีเลย แต่ตอนนี้ก้อนเมฆหายไปแล้ว พี่ติน เรามาถึง บันได ชุดสุดท้ายที่จะถึงลานจอดรถแล้ว
เราเราไม่ต้องขึ้นบันไดเราก็แค่เดินไปตรงนี้
อืม สู้ไหม
ดู
สู้
ไป
เก่งมาก เฮ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้ว สิบโมง เราใช้เวลาในการเดินครั้งนี้ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ
สามชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่ง
สาม
ไปไปกันต่อ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ มาจับมือ จับมือปะ ฮึบ ทำไมหายใจดังยังเลย ถึงแล้ว ไป
นี่ไงค่ะ
อีกสามขั้น สามขั้น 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 เย้ถึงแล้ว เก่งมาก เก่งมากเลย
วันนี้เราไปผาหมดมาแล้วก็ไปดูทะเลหมอก สะ
แล้วก็
หมอกไหล
หมอกไหลแล้วก็ไปดู ทุ่งดอกบัวสวรรค์ใช่ไหม
แล้วก็กระดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ขาว
ใช้เวลาในการเดินสองชั่วโมงครึ่งเลย หมอกเยอะด้วยใช่ไหมครับสนุกไหมครับวันนี้
สนุกมาก
เหนื่อยไหม
เนี่ย
เหนื่อย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันรอดูกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ